ลูกแม่เหรอ ลูกแม่
อาจื้ยใส่ชุดช่างงามแท้เด้หลานข่อยนี่นะ หานยิ้มโอ้ยช่างเด้สะอ่อนเด้ยิ้มหนนะ อาจ้ะอาจ้ะ อีหยัง อีหยัง มันฮ้อนบ่ลูกบ่ ฮะ อาจื้ยหลานไหนเด้ นี่นะ อะคือว่างามแท้เด้อันนี้จ้อยๆนี่นะ <laughs> อาหลานไทยเด้จ้อยๆนี่นะ นี่ จื้อซึ่งเธอได้หลานข่อยนี่ได้อันนี้ อ้าว เฮ้ย เฮ้ย จะซึ่งไปไหนเนี่ย อ่านเลย ว้า
ข้างนอกฮ้อนบ่
ฮ้อนฮ้อนหลาย
มื้อเช้านี้ลมอยู่ไหนเขามา
ลมแห้งหักแต่ว่า <laughs> ฮ้อนเด้ออุ้ยจ้ะ อ้า เด้อจ้ะจ้ะจ้ะโอ้ยสะอ่อนได้ยิ้มหนนะจำกินกับข้าวเด้ เฮ้ย จำใช่ข้าวเหนียวเด้ <laughs> เนาะ อาจำกับข้าวเหนียวเด้หลานน้อยนี่นะ
เอาเนี่ยไหมลูก เนี่ยไหม
อันนี้ออกอันนี้ออกลูก
อันนี้ออกแล้วลูก
เอานิ้วออกสิช้างน้อย จะ เอา อุ้ย วาดเอ้ย เอ้ยพวกแนวแนวท่ายิ้มพุ่นน่ะโอ้ยช้างเด้
เสียออกเลยเนี่ย
อ่ะยิ้มยิ้ม อ่ะยิ้ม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  โอ้ยสั่งท่ายิ้มหลานข่อยเด้ เอ้ย ไอ้ยิ้มคือหมาน้อยนี่ห่าเด้ โอ้ย
ฮ้อน เหนื่อยอยู่ข้างนอก
เมื่อยเด้ ก็บ่ได้อันลองให้เขามาอันเบิ่งอันนี้ให้ข่อยเนาะ ว่าถ้าสิกั้นกระจกอยู่ข้างนอกนะมันสิเป็นอะไร ไม่ไหวแล้วนะ เปิดทีละอันเนาะ
คะแนนไปเปิดพร้อมกัน
ว่าเจ้ยหลานน้อยนี่นะ มันฮ้อนมันฮ้อน อะหลานไทยอันนี้
บอกผมจิกรุดเด้อ
ผมจิกรุดบ่ลูกบ่
เอาใส่นี่ให้
โอ้ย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 ว่าสิซื้อเข็มขัดมากับบ่ได้ซื้อนี่ เข็มขัดคัดอันนี้ได้พ่อจ้อย คัดเอาไว้สีสดเลย
ลูกอะ ลูกข่อยดึงมัน บ่ได้แล้ว
เอาไว้ให้ลูกดึงบ่
ให้ลูกข่อยดึง พอมีแฮง
หืม อุ้ยคือมาได้วะดิ อ้าวยิ้มเป็น
ใครว่าพ่อบุญบาปบาปบาปเบาดีอะนี่วะ ยิ้มบ่เห็นตานี่วะ
เนี่ย ว้าวเขาตาปรุกปริกแม่งโดนวะดิยิ้มเห็นตาวะดิ โอ้ยแพงเด ยังใส่ยังคือวะดินะ
ติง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 
หลานน้อยค่อย
เตะติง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 
ไม่ได้เจอกันมือหนึ่งสองมือก็ให้ก็เป็นเดือน หลานก็ได้เปลี่ยนไปทุกมื้อเปลี่ยนไปทุกมื้อ อ่ะยิ้มยิ้ม
เนี่ย
ยิ้มหวานหน่อยจ้า อะไรนี่ไม่ช่างนี่
อันนี้ไปอันนี้ไปอันยิ้มชอบยิ้มชอบยิ้มชอบนะยิ้มชอบ
ยิ้ม ยิ้มจนตาบ่มี อ่ะจริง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 อ่ะจริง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 อ่ะจริงจริง
โย่โย่โย่ดูเอามือให้โย่โย่โย่เนี่ยขาไกลห่าง
ขาเคยห่าง ขาที่เคยห่างไง
เอาเนี่ย
นอนได้นอนนอนกินนมเมื่อคืนเนี่ยฮะ
ชี้ละ
เดี๋ยวจะตีเด้ว่ะ น่ะสิดึงแข้งขึ้นไปยัง ดึงแข้งขึ้นไปค่อยห่างนะ
อย่าคอยห่างบ่ มันเมินในชงจนเมิน <laughs> มันบ่คือชงตัวนั้นเลย
ตามก็เบื่อแล้วเกลือลูกนก ไปขี้เดียดทายิ้มเลย
นัดแข่งนัดแข่งนัดขาให้คุณนายนะ
ขี้เดียดทายิ้มเลย
คุณนายวาสนา เจ้าน้อยเขาได้นี่นะ ให้พักผ่อนให้เรา24 ชั่วโมงไงนี่ไหน
ช่างหน่อยจ้ะ โอ้ยคือควายยื้อเหนียวนี่
เอา
ไม่เอาไม่เอา
นอนกับโอ้โหครบเลย
ไม่เอานะลูกไม่เอานะ
หมดนอน
ไม่เอานะผมจิกเธอเนี่ย
เนี่ยกายลูกดึงน้อง
อ่ะเต้นเต้นเต้นตึงตะตึงตึงตึงตะตึงตึง
ไอทิดบอลตึมตึม
ไอ้ที่แต่มักเปิดประตูแล้วก็มักมั่งหัวให้งัวเข้ามาเฮือนนะ เนาะลูกเนาะ ตึง
กันไปแงนมึงมากระเสกโลด
ตึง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 
แงนอะไรก็บ่ได้
ต้องแม่นย่ำกลางคืนป้าจอยมันจึงห่ม
เหลื่อมตาโลน้ำตาคู่พึก
มันเหลื่อมตา ใช่ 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 ตึงตึงตึงตะตึงตึงโอ้ย ลิงหน่อยนี่ ลิงหน่อยนี่ตึงจะตึงตึงจะตึงตึงอ่ะทูจาก่อนทูจาก่อนทูจ้าทูจ้าทูจอยเด้อทูจอยเด้อหลานหน่อยเด้อนี่อ่ะตบมือตบมือตบมือให้ตูจอยนะตบมือแปะแปะตบมือแปะแปะให้ตูจอยเด้อลูกเด้อ นี่ตบมือให้ตูจอยเด้อเด้อจอยยิ้มหวาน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 ให้ตูจอยเด้อยิ้มหวานยิ้มหวานลูกเอ้ย โอ้ย ตู้จอยเมื่อยหลายบ่ตู้จอยเฮ็ดงานหลายกะบ่
เป็นไข่ไปจ้าเต้
บ่ยังว่าได้โทรหาหลานน้อยเลย อะทุจ้าเลยทุจ้า ทุจ้าตู้จอยกันลูกตบมือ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 ให้ตู้จอยตู้จอยเก่ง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 ไหม ตู้จอยเก่งไหม ตบมือให้ตู้จอยไหม ตู้จอยเก่งเด้ตู้จอยเก่งได้ อะตบมือแปะแปะ ตบมือแปะแปะให้ตู้จอยเด้ ไอ้หล่ะตบมือเด้ตบมือ ตบมือให้ตู้จอยได้นี่หลานก็จ้อยลงจ้อยลงเลยตู้จอยเอ้ย
บุกินข้าว
หลานชิย่างไงเลยตู้จอยเอ้ยบอกดิ บอกดิ
บุกินฮอดข้าว
จึง จึงจึงบ่ได้ยืงคืออาได้บอกดิ บ่ได้ยืงคืออาทองได้หรอบอกดิ อาทองกันยืงบ่รู้ว่า ฮะ หลานละจ้อยบ่
อย่าอมนี่ของก็หรอก
บ่รู้ว่า
ที่อมเนี่ย
ตึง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 เขาให้โอกาสอาแล้วนะเดือนหนึ่งลดความอ้วน ได้เท่าเดิม ได้เท่าเดิมได้เท่าเดิมได้เท่าเดิมเนาะลูกเนาะ
กินก็แซ่บซะเหลือเกินบ่
ก็บ่ค่อยได้กินแหละฮะมันเป็นอย่างเนาะคนมันอ้วนง่ายเลยแบบ ย่างไก่ชื่อก็อ้วน
หอกินมันก็จะกระอ้วนมาดุ
กินมันชื่อก็อ้วนเนาะลูกเนาะ จะจึงมันเป็นกรรมพันธุ์ละจ้ะจึง ถ้ารถว่าเพื่อนกระเพาะสิแดกเลยเดี๋ยวนี้
แม่นะ
เฮาบ่กินเพิ่นกระเพาะสิกินเฮา อะจ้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 ะแม่นบ่ลูกบ่ เจ็บท้องคู่มือคู่มือนี่นะจะเป็นกระเพาะสิกินแหละ ข้าวข่อยก็บ่ได้กิน มีแต่กระเพาะและสิแดกข่อย อึ๊บ
เออ
อึ๊บอึ๊บตึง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  จะจึงตึงจะตึงตึงอ้วนง่ายก็ได้เอาพาตัดทิ้งซะเนาะ ตึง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 สาวน้อยน้อยสาวเบงเบงข่อยนี่นะแหล่นเต้นแหล่นเต้นอันนี้ก็สิไปให้ละอ้วนปุยปุยมันก็บ่แม่นแด้อันนี้พ่อก็จอยแม่ก็จอย ยายจอยสิไปด้วยดูอ้วนมันก็บ่แม่นแล้วนี่เนาะลูก พวกนี้ที่ยมหนาเลยนะ อ้ายเจ็บนะ แก ทำเป็นเนียนนะ
อืม
แพง เจ้าสิเอาแต่อุ้ยคืออาภาษาบ่ ฮะ มึงแน่มึงแน่โอ้
เจ็บแล้วลูกเจ็บแล้วค่ะ
เจ้าสิเอาแต่ปุ้ยคืออาบ่ เอาก้นใหญ่ๆขาใหญ่ๆเด้อเอวคือกิ้วนมใหญ่ๆเด้อ เล่นนอนลูกไปเจ็บมันอะไรแอวนี่ได้
หัวคอนก่อน
โอ้ยเจ็บแอวมันอะไรเล่นฮอลลีวูดนี่นาน เพื่อเชียร์ได้แอวน้อยๆเนี่ย
ใช่ดอก
บอกเลย เมื่อยเลยได้เล่นฮอลลีวูดกับซ้ำในว่าแต่ไหน จิเอาใจคืออีหลาดิบ่ นี่อีหลาหน่อยใครนี่บ่ใส่ชุดพุ่นนะพุ่นนะ โอ้ยจากแมนสำออยเนาะโอ้แน่
เข่ากับว่ายาก
เอาเลย เอามาให้อาพี่เขาบ่อยากนั่น เอามาให้อาพี่ เขาบ่อยากนั่น โอ้ยช่างเลยช่างเลยไอ้จุ้ยฮะไอ้จุ้ยฮะไอ้จุ้ยฮะตีคนก่อนนะนี่เห็นบ่อีหลานอน
บุญว่ามีกันที่เข่ากับบ่แซ่บ
เห็นบ่อีหลานอนกลนกอกนะฮะข่อยก็บ่ได้กินเลยปลาจอยเขานะ
กินข้าวหิวชันยอกกินข้าวก็ได้เกินจากยำค่ำนะ กินลงไปแล้วค่ะข้อต้องงอก
เพราะเพื่อนถ้าข่อยกินน้ำวงน้ำหวานกะโดนๆกินเทื่อนึง ตึกตะตึกตึกตึกตะตึกตึกตะตึกตึกตึกตะตึกตึกตะตึกตึกตึกตะตึกตึกอ่ะอีหละพ่อนะพ่อพ่อนะพ่อนะ เอ้าบ่พ่อบ่ซะ อ่ะน้อยน้อยน้อย เห็ดมันนุ่มได้เห็ดนอนได้ น้อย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 อ่ะลุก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 ถ้าอยากพ่อนะฮะลุกลุกลุกเอ้ย ลุกเด้ออ่ะอ่ะอ่ะจะว่าพ่อน้อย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  น้อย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 อะไรโยโย่สิบ่อีหล่าบ่มักบ่น้อยบ่ ตึ๊ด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 อ่ะ ตรงนี้ตึ๊ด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 ยกขาขึ้นสิบ่ซะให้กลัวหมาเหี่ยว หุย ตึ๊ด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  ต้องขอบ่ได้ไปเกิดลูกนก จกเกียร์เราเนี่ยค่ะนี่นะ อ่ะลุกลุก ลุกขึ้นลุกขึ้น ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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 ไอ้หลามาพ่อนะลูกไอ้ เออนี่นะอ่ะพ่อเด้อตึ๊ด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 อ่ะยกมาตึ๊ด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 ตึ๊งตึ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 งช่างแม่มือเป็น มากองก้นกองดากแค่ โอ้ยคักแล้วเนาะฝาอ่อนนี่เนาะฝาอ่อนเฮายังมาบ่ฮอดเอ้ยฝาอ่อนเฮานี่ ผาอ่อนเขายังมาบ่ฮอดได้เบิ่งแนวเบิ่งแนวมาจ้อยเบิ่งแนวว่าได้นั่งแน่เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้
มักนอนนะ
ย เบิ่งแน่เบิ่งแน่ โอ้ยสร้างเด้สุดสร้างนี่จะเป็นใช่คือเนาะ
เดี๋ยวแม่จะไปหาซื้อให้อีก
เอาทุกสีเลย มักเทเด้นี่มันนอนเลย
แต่มันอ่อน
แต่มันนอนใช่สบายนะ เฮ้ย
ๆยายเอายังเอาแม่มบ่
มาเอาให้มาลูก
เอาแล้วแม่พี่น้ำอาเนี่ย
นี่แมมอยู่นี่แมมอยู่นี่แมมอยู่นี่
พ่อไปเรื่อยเอ้ยไม่บอก
จักสิไปแท้ ตามภาษาพ่วงมันก็ได้
มีอ้วงบ่
พ่วงหานอนของเอเขา นั่นนะพ่วงหานอนของเอเขาดิแล้วแม่นเอาลูกอ่ะ ว้ายบ่ได้ให้เขามาเบิ่งก่อนมาวัดเบิ่งก่อนมันแพงใช่ปะ
ต้องติดฝ้าอีกแล้วเนาะ
กันกระจกแล้วก็สิติดสะพานตัวเขากันนะป้าจอย ว่ากาสิจักหมื่น เมื่อยเลยไม่ไหวนะมันร้อนมากๆเลย วันวันนับมือเย็นมื้อเช้านี่พัดลมแห้งแห้งข่อยได้ยินนะ
เพื่อนข่อยนี่จำติดกะติดอยู่สองข้างเนาะ ข้างนั้นกับข้างนั้น
แบบว่าที่ได้ป้าจอยแบบว่าเฮาติดเฉพาะห้องนั่งเล่นนะห้องกินข้าวเฮาก็ต้องติดนะ เดี๋ยวก่อนจักมือก่อนมือใดพร้อมก่อน
ติด
ถ้ามันบ่แพงเลยลูกเอ้ย อาก็บ่มีเงินให้เลยลูกเอ้ย ส่งอ้ายเจ้าเรียนนะ หัวควันอากระกระเดียเลย หัวจนตายฮิปอันนี้นะบ่รู้ว่าโอ้ แพง อากาศสิติดจะจกก็ได้ จ้างเขาไปส่งลูกอีกได้ ถ้าบ่จ้างก็บ่มีเวลา
จ้างเดือนหนึงเท่าไหร่
ให้เพิ่นล้านหนึ่ง ตังให้
เดือน
น้อง ตัง
เดือนต่อเดือนบ่
แม่น ตังให้อีชื่อดอกถ้าว่าไปจ้างอะไรมันก็บ่ได้ฮอดดอกแค่ไปส่งแล้วก็ไปรับซื่อๆเนาะบ่ได้เฮ็ดหยัง กับข้าวกับน้ำข่อยเป็นคนเฮ็ดเอง คุณนายเอ้ยคุณนายเอ้ยก็หัวเราะเยาะอาครับแท้มันตดทางตดแตกใช่อานี่ ปะโตโต อันนี้แหละเขาเรียกว่านอนตด นอนตดเหรอลูกเอ้ยอ้าว ของโปรดคนนี้ของโปรดคนนี้คนนี้คนนี้ คนนี้ คนนี้ นี่ของหลาน หาตรงนี้ตรงนี้ตีนกัดนะ
จักอยากกินหยัง้เนาะ
โอ ยแพงเด้
อยากกินส้มได้กัน
ว่าอยากกินชมพอสิกินอะไรผัดบ่อยากว่าอยากกินเมียงว่าสิกินอะไรก็บ่อยาก
กินดีๆเด้อกินดีๆแม่
นอนกินลูกนอนกิน
แซ่บบ่
โอ้ยหลานน้อยข่อยได้นี่ท่านผู้ชมเอ้ย
แซ่บบ่ลูกบ่
ท่านผู้ชมเอ้ยท่านผู้พังเอ้ยเบิ่งให้ข่อยแน่เด้อ <laughs> ไปบ่แพงก็ยะข่อยแพงได้ ไปบ่น่ารักน้ำข่อยไผอยากว่าขี้ไล่ข่อยก็น่ารักคุ้งข่อยนี่แหละ หลานตาติดๆข่อยนี่ แม่นบ่ พ่อเจ้าน่ะบาป บาปบอลี่บาปพ่อน้องยุลิ เวลายิ้มนี่บ่มีตาเลย ลูกสาวเพิ่นยิ้ม รับตาไว้ <laughs> บ่แม่นรับตาได้ตาบ่มี น่ารักดีเด้ <laughs> น่ารักดีเขากำลังฮิตจ้ะ เขากำลังฮิตคนตาติตี ตาตีตี ผู้หญิงตาตีตี <laughs> หัวเราะ เขากำลังฮิต เหมือนเกาหลี ตาตีตีโอเค โอเคอีหล่าได้แล้วนะตาตีตีอ่ะ <laughs> สาวขนตายาวตาตีดี นะตาไม่มีชั้น เดี๋ยวเราไปทำชั้นตากันนะ โอเคไหม ถ้ามีเงินนะ <laughs> โอ้หลานก็ได้ กูพีบ้าบอที่ว่าเลยเนาะ นั่นหรอ แม่นละจะว่าบ่ แต่ได้ยิ้มกันหน้าแบนแบนใช่ละ หน้าแบนแบนแล้วก็ตาตีตี คิ้วน้อยน้อยนี่นะ อาจารย์ดี คือคักเลยจะใส่ชุดนี้นะ ยังอันนี้มดบ่ในนมนี่นะ
ใช่
คือดำดำ
อยู่ในน้ำเลยอ่ะ
นี่นะนี่นะนี่นะ นี่นะ เอาลองเอาลอง ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันลองส่อง
เอาให้ดีนะ
เอาให้แม่ไปให้แม่ไปให้แม่เปลี่ยนกวดเนาะ ให้เจ้าลอยอ่องลองนะเด้ตะกี้ปู่จะได้ติดปากให้เจ้าลอยอ่องลองนี่ บอก ปู่เจ้าได้แต่ก็ลองเพลงลอยอ่องลอง
บ่าววินเนอร์ดิ
เนี่ยเพิ่นมาคักได้การ์ตูนน้อย
ลุงเธอมานั่งไออยู่
ผาแดงนางไอ เดี๋ยวนี้จะผาแดงนางยังไงผาแดงนางไออยู่จังวันนี้ ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันลองส่ง อันนี้อะไรหลายเฮียงกับ อัน กับนอนนี่หลานนี่เด้อ จะจึงจึงจึงจะจึงจึง หานหัวดุดไปละฝุ่น ฝุ่น วินเนอร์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 ว้าวว้าวเจ้าว้าว ว้าวเจ้าวินเนอร์ว้าว
จะกินข้าวปะ
กินข้าวกับหยัง
ต้มไก่ บ่ายโมงละ
โอ้โอ้โอ้ โอ้ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
ต้มกันไว้สิกันไว้สิชั่วเลยมันบ่มีอันอีหยังวะ บ่มีข้าวไหม้
ว่าดอกอีหล่า ว่าดอกอีหล่า ให้เจ้าลอยอ่องลอง เคียงกันลองส่อง ใช่ดิอันนี้ ช่างน้อยนี่นะ อาช่างน้อยเพะนี่ บอกให้มัดผมจิกให้เจ้านี่ลูก
โจ้ยจ้ะมันรุดไปแล้วเดี๋ยวจิกเดียว
ปะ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 
จะกินข้าวบ่ลูกบ่
แพงแพง
อีหล่ากินข้าวบ่
อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนถ้าอยากกินข้าวยิ้มก่อน ยิ้ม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 ถ้าอยากกินข้าวโอ้ยโจ้ยโอ้แพงเลยโอ้แพงเลย สั่งนะ สั่งเล็กน้อยนะ
ป่าป่า
ปะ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 
กินข้าวบ่ กินข้าวจำน้ำ ต้มไก่บ่
ปะปะปะ
ชวนอาทองไปกินข้าวปะ
ปะ หูช่างปะ ถ่ายิ้มมานะซึ่งเดเมื่อยน้ำเด <laughs> ว่าละ ปะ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 
ไม่ออกนะ
ปะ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  ถ้าเพิ่นยิ้มมานะเฮ็ดยิ้มเบาๆแล้วก็เฮ็ดซึ้งๆก็ได้แบบ แต่เมื่อย วาดวาดวาด ปะ ปะ ปะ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 อุ้ย จำเงินวานวาดวาดปะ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 อ่ะชวนมาจอยนะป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 ะ ปะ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 ใช่มีตู้บ่มาบ่มื้อนี้
มีตู้บ่มามื้อนี้
ปะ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  ไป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 
ดูมา
ไป ไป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  ลิปสติกติดเลยเด้
บ่เกินมื้ออื่นเนาะไอ้ตู้
อ่ะไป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  อ่ะไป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 
ทุกคนพากันไปกินปิ้งจีนได้กินอยู่บ่
ได้กินอยู่เพิ่นน่ะบ่แซ่บบ่มักเพิ่นน่ะบ่แม่นสเปคเฮาเพิ่นว่า
แต่ว่าลุงบุญแบบมันเบิดว่ะ ตอนนั้น
มันบ่แม่นสเปคเฮาเพิ่นว่าได้ ไปพาเราไปนำผู้บ่าวแล้วแหละเพิ่นว่า เรามาส่งตัวบ่อื้อเพิ่นว่า ไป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  เฮ้ย
กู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 
โอ้โหทำปะ โอ้ยจักแม่นหวานโอ้ยอยากกินเด้ อยากกินเด้น้ำหวานกับน้ำแข็งบ่นี่ ว้าจะพ่อจงร้านก่อยป้าจอยพี่แอลมาจุย จะพ่อจงร้านก่อย โอ้ย
รถหลายเทื่อเลย
เอ้ย จงร้านก่อยเหยียบ
จุกแม่นบ่
ได้เยอะนี่เนาะ อาจารย์จงร้านก่อยอันนี้จะพ่อแล้วเดี๋ยวจังแม่นคือเด้ใส่นี่นะสะออนช้อนเลย สะออนช้อนเจ้าเด้ก็มาน้อยมาใจคักเด้อ ฮะ เป็นแน่ๆได้เจ้านี่ น้องไม่แน่ได้นี่นะ
เบิ่งแม่สิมา
ว้าวช่าง อึ้งลึงคืออานี่เป็นยัง
อึ้งดึงคือแม่ใครวะ
เฮ็ดนะอึ้งลึงคืออึ้งแม่ไข่ดอกเป็นยังบ่ลูกบ่ ไปไปโอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วาสนาจะไปกินข้าวแล้วนะ นี่เนาะ เบิ่งร้านข่อยนี่นะ คลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้สาวทองคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้องถ้าเว้าเอียงผิดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อเนาะ ก็หลงคือกันหลานก็ได้บ่ได้ว่าหลงธรรมดา แพงนะพ่อแม่พี่น้องเลี้ยงก็แพงเนาะ แต่เลี้ยงหมายังแพงเนาะเลี้ยงคนจักสิทำใดแล้วมันยิ้มใช่ปะใดรถหัวใจจะละลายอ่ะยิ้มยิ้ม
ยิ้มยาท้องนะหน้าท้อง
วาดเอ้ย ยิ้มให้หน่อย หัวใจจะละลาย <laughs> ยกแน่บัดอยากยิ้มกันยิ้มจนบ่เห็นตาเนาะไปแล้วจ้ะพ่อแม่พี่น้อง FC บัดสุขุสุคนป้าลุงบัดสุขุสุคนเด้อ สบายดีเด้อบ๊ายบายหานหลานคอยยิ้มใส่ใจจะละลาย คนอื่นก็ใจจะละลายดำคอยอยู่บ่ อ้าวลูกอ้าว
จ่อยลงจ่อยลง
จ้อยสาวจ้อยข่อยไปแล้วบ๊ายบายทุกคนเด้อสบายดี